มาทำไมป่านนี้ ไม่มีงานทำไง
มีค่ะ แต่ทำเสร็จหมดแล้วก็เลยขี้เกียจอยู่ ออกมาหาเลิกดีกว่า
แต่ผมยังต้องทำงานอีกนะ
ตามสบายเลยค่ะ เริงนั่งอ่านหนังสือคอยได้ ไม่เบื่อหรอกค่ะดีซะอีก ไม่ได้เห็นคุณนั่งทำงานมานานแล้ว
ภาพลวงตา ดูเธอสดใส ท้าทาย
จะเป็นอย่างที่แม่เขาห่วง ไม่เอาน่าอย่าคิดมากเลย พี่เลิกไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้สักหน่อย
ของอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นอยู่กับเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้หรอกนะวัน พี่เองก็เชื่อใจเขานะแต่มันก็อดระแวงไม่ได้อะ เขาก็เคยชอบกันมาก่อน เริงเองก็ยังสวยหูตาแพรวๆ ไม่จืดอย่างพี่
โถเอ้ยหน้าตาหรือหุ่นน่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกจิตใจต่างหากล่ะที่สำคัญที่สุด
มันก็ไม่แน่หรอกวันบางทีผู้ชายเขาอาจจะไม่คิดเหมือนเราก็ได้
ถ้างั้นน่ะพี่พิมพ์ต้องหาทางให้เขาออกไปจากบ้านให้เร็วที่สุด ก่อนที่ขั้วบวกอ่ะจะช็อตกับขั้วลบซะก่อน
ไม่มีแล้วค่ะ โอ้ยตาย ชมนกปากห่างแล้วไม่จับค่ะคุณ มันอยู่ชัยนาทนี่เองคุยต้องนานมาโอ้นกปากห่างที่ไหนมีเลยหิมะค่ะค่ะค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ไหนว่าจะไปดูนกปาก อืม
รีบใหญ่เชียว สงสัยกลัวเมียจะว่าที่มารับช้า
อะไรเนาะ นะ ไม่สายอ่ะ พิมพ์ พี่เลิกสวัสดีค่ะ
จ้า
เขาไปสอบสัมภาษณ์เรื่องงานมาค่ะ
อ๋อเหรอแล้วเป็นไงบ้างครับ
มือชั้นนี้แล้วค่ะอาทิตย์หน้าเริ่มทำงานได้
ดีอย่างนี้ก็ต้องฉลองกันหน่อยนะ
อืมได้เลยค่ะขอของแพงๆนะคะ
โอ้ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่างเมื่อไหร่ก็นัดมาเลยแล้วกัน
ชอบ อืมขอบคุณอีกทีค่ะ
ดีนะที่วันมา จะได้อยู่คอยเป็นเพื่อนพี่พิมพ์เขา
ไป
เขาตามไปหาผมที่สำนักงาน
เห็นเลิกบอกว่าเธอไปหาเขาที่สำนักงาน
เกรงใจเลิกอ่ะไม่อยากให้ต้องลำบากไปรับเราที่โรงแรมก็เลยไปขึ้นรถที่สำนักงานเลยดีกว่า คุณว่าอะไรนะ
ที่จริงแทนที่เธอจะไปถึงโน่นเธอมาที่นี่จะดีกว่ามั้ง
เออ จริงด้วยสิ ทำไมเราคิดไม่ได้ก็ไม่รู้สิเฮ้ยโง่จริงรู้เงี้ยมาหาพิมพ์ที่นี่เลยก็ดีไม่เป็นไร เอาไว้คราวหน้านะ เป็นไงวันไม่ได้เจอกันเลยนะ
ก็พี่เลิงไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านแม่นี่จะได้เจอกันทุกวันน่ะเอาไหมคะ
ไม่เอา คุณแม่น่ะอายุมากแล้วพี่จะไปรบกวนได้ยังไงล่ะไม่กล้าหรอกไปทำให้ผู้ใหญ่ยุ่งเปล่าๆอาศัยพี่พิมพ์นี่แหละดีแล้วคนนี้เข้าใจบุญไม่ไล่พี่หรอก
อ่ะ เอาใส่รถด้วย วางมันให้ดีๆหน่อยสิทำไม่เป็นก็หัดไว้บ้างต่อไปเวลาไปอยู่หอพักจะได้ไม่ลำบาก
มีสองคนนั้นช้าจัง
แหมคนเขายังมีพ่อมีแม่อยู่นะเขาก็ต้องเยี่ยมเยียนกันมั่งสิ เนี่ย เมื่อไหร่เราจะย้ายไปสักที
ยังหาที่ไม่ได้
อะไรห้องเช่าก็มีออกทั่วเมืองอ่ะ ไม่มีเวลาหาหรือว่าไม่หากันแน่ยะ
ก็อาจจะใช่ ภาคนี้งานยุ่งๆจะไปทั้งทีนะก็ต้องหาที่ที่มันดีหน่อย
แต่อย่าให้มันนานกันแล้วกันนะ ไม่ใช่มัวเลือกซะจนแก่ น้าน่ะเกรงใจคนสองคนนั่นเขาก็อย่างว่าละ คนเราอะนะรบกวนใครเขามากๆอะเราก็นึกอาย ไม่ใช่พวกหน้าด้านนี่ใครด่าใครว่าจะได้ไม่รู้สึก
มานี่พี่ทำเอง กินข้าวเถอะ ขอเราบริการเลิกหน่อยนะพิมพ์จะได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีค่าทำประโยชน์ให้กับเจ้าของบ้านบ้าง
ตามใจและอย่าหาว่าใช้ก็แล้วกัน
อืมพิมพ์มาดีกับเราอาจจะตายใครจะกล้าว่าอย่างนั้นจ๊ะ
มันก็ไม่แน่ คนที่เคยสบายจนติดนิสัยเนี่ย ถ้าเราทำอะไรให้ใคร อาจจะไม่ชอบใจเท่าไหร่คงจะนึกได้ในใจก็ได้
กับคนอื่นน่ะอาจจะใช่ แต่สำหรับพิมพ์กับเลิกน่ะ Plerng เต็มใจที่สุด แล้วถ้าทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ก็จะรีบทำ
ที่ลุกโชนอยู่ ร้อนแรงด้วยพลังแห่งไฟ พร้อมจะทำร้ายให้ใจคนต้องมาลายดังไฟ ไม่มีวัน ดับสลาย
คิดอะไรอะฮะ คิ้วขมวดเชียว
สารพัดอะค่ะเรื่องนั้นเรื่องนี้
เรื่องที่ทำงานหรือเปล่า
ก็ไม่เชิงอะค่ะ พักนี้พิมพ์รู้สึกเครียดๆยังไงก็ไม่รู้
นั่นก็เรื่องเพื่อนคุณสิ อืม อย่าไปคิดมากเลยนะ เขาก็ดูทำตัวดีขึ้น พยายามให้เข้ากับเราให้ได้
พิมพ์กลัวคุณจะรำคาญ ที่เขามาวุ่นวายกับเรามากเกินไป
ทำไงได้อะ อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวข้องกันอยู่แล้ว พรุ่งนี้ไปเที่ยวกันมา
ที่ไหนคะ
อืม ไปไหนก็ได้ ไปดูหนังแล้วไปซื้อของ
ตกลงค่ะ ไปกันสองคนนะ
เราไปด้วยนะจะได้เข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตของหมดตั้งหลายอย่าง
จดรายการมาก็ได้เดี๋ยวเราซื้อให้
ไม่เอาหรอกเกรงใจอ่ะของพวกนี้มันต้องดูต้องซื้อเอง
แต่ว่าเราจะดูหนังก่อนนะ
ก็ดีสิเราไปด้วยนะอยากดูมานานละ
หนังแอคชั่นตัวไม่ชอบหรอก
เราดูได้มันดีซะอีก
แต่เราจะเดินซื้อของอย่างอื่นก่อนตัวจะเบื่อนะ
ไม่หรอก ขอให้ได้ไปเที่ยวเหอะไม่ว่าจะไปไหนดูอะไรอ่ะชอบทั้งนั้นแหละรอเดี๋ยวนะ
อีกสักสองชั่วโมงนะก่อนหนังจะฉายเนี่ยไปเดินเล่นแล้วกันนะ
ดีค่ะที่เนี่ยใหญ่จังเลยอ่ะเรายังไม่เคยมา
ก็แน่สิ อย่างคุณถ้าไม่ใช่เพนินซูล่ากับเกสรพลาซ่าไอระดับคนธรรมดายังไม่ยอมเดินอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แหม ก็เริ่มชินกับสองที่นั่นนี่คะ แต่ว่าตอนนี้ติดดินแล้วค่ะ เราจะพาไปที่ไหนก่อนดีคะ